นี่ครับเปลี่ยนที่นะครับ
รีบเลี้ยงมาเดี๋ยวเบา
นี่ครับพลิกน้ำแล้วนะครับ นี่ครับติดมาตัวนึงนะครับตัวใหญ่นะครับประมาณสามโลได้มั้งครับ ไม่รู้จะติดดอกไหมนะครับ นี่ครับคนชัก นี่แมงกะพรุนนะครับแมงกะพรุน นี่เข้าหน้ากะพรุนแล้วนะครับ นี่ครับสี่ตัว เดี๋ยวเขาห้ามนับก่อนนะครับมันเป็นเคล็ด คนชักชักได้ วันหนึ่งหลายวงนะครับ นี่ครับปลามาแล้วครับปลามาแล้วครับกิมเหลงนะครับ เมื่อกี้มันโดดนะครับถ่ายไม่ทันเมื่อกี้
แต่น้องกู แต่น้องแกเปล่า ใช่ ฮะ ใช่
เดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปหัวเรือดีกว่าครับ นี่ครับ
มาอย่างมั่งนะ
นี่นะครับปลามาแล้วครับกิมเหลงนะครับ มัดเลยนะครับ นี่ครับ ลงเบานะครับคุณชัก นักเลี้ยงไก่กับแก้วครับ
แต่น้องอ่ะ
หนักนะครับอวนใครบอกชักง่ายนะครับหนักเหมือนกันนะครับ นี่นะคนชัก
เลี้ยงไงเปล่าเดี๋ยว ไม่ใช่ ฮะ ไม่ใช่
บรรยากาศในเรือนะครับ
เนี่ย
มาเรามาไม่เครียดนะครับสนุกสนุกครับ ติดไม่ดกเท่าไหร่นะครับ บางบ่าวนี่ถึงโค้งแล้วบางบ่าวนี่ นี่ครับถึงโค้งแล้วนะครับ ส่วนมากมันจะติดตรงโค้งนี่แหละครับ หนูครับปลารุ่นอยู่นะครับปลารุ่นอยู่นะครับ
หางเดียว
เอาหางเลี้ยวนะครับไอปลานี่มันแข็งนะครับ
นั่งเลี้ยว
นี่ครับหางเลี้ยวหางหางเลี้ยวมันจะกินอร่อยนะครับมันอร่อยนะครับ ถ้าปลากิมเหลงโคนหางมันจะใหญ่ๆครับ ถ้าหางเลี้ยวโคนหางมันจะเล็กครับ นี่ครับบดปลาครับ
ดูดูคนชักด้วยบอกดูคนชักด้วย
อ่านี่คนชัก ทำเป็นทุกอย่างนะครับสุสา
มีอย่างเดียว
ไต่ไต่เรือไต่เรือหลุมฐานนะครับ อุ้ยเสียวพัด วงนี้ไม่เคยดกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องถูกสักวงนี่แหละครับ เหนื่อยนะครับชักอวน แต่ถ้าได้เห็นปลาแล้วจะมีแรงชักทันทีเลยครับ วันนี้ร้อนมากครับ เนี่ยครับอวนคล่องอยู่ ปลาข้างล่างนะครับ
โน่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 
ลงมาแล้วครับ
วงนั่นน่ะ
กิมเหลียงครับ
ตัวสองตัว
โอ้โห
สองตัวครับ
ตัวเห็นไหม
แม่เราอะไรระวังไม่ทุกปาหน้าปาหน้า
อืมเสียด
เลือด
นี่ระวังแบบผิดแบบไปนิดนึงนะครับ เอาใหม่ครับไม่เป็นไรครับ
อันนี้ยังให้เบาได้ก่อน
แต่ลัง
ติดจากหลังนะครับ
มาเดี๋ยวดู
ติดมาจากนอกนะครับ
ติดวันนี้ยังมา
นี่ครับอวนหมดแล้วครับ เดี๋ยววางใหม่ครับ
ฮะ ยาววันนี้
ทำตรงนี้ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวรอดูปลาโดดนะครับ
แค่สิบตัว
นี่ครับไปเก็บปลานะครับ
หกตัวหกเจ็ดตัว
เอาไม่ดีครับ
สิบตัว อย่าไม่ดูตัวนี้
อ๋อเก้าตัว
ตัวเล็ก
เก้าตัว สี่
ห้า
ห้า
หก
เก่งงั้น
เจ็ด
แปดตัว
แปดเก้าตัว มันปนนะครับอันนี้หางเลี้ยว
ลงไปในวันนี้ไป
นี่ครับหางเลี้ยว
นั่งเรียกเป็นแค่น้าป่า
นี่ครับ
นั่งเรียว
หางเลี้ยวมันจะแบบนี้ครับหางเลี้ยวโคนหางมันจะใหญ่ครับเฮ้ยโคนหางมันจะเล็กครับ
หางเดียวเก็บเนียน
เกล็ดจะเนียนครับ
หางมันจะเล็ก ตัวมันจะโต
เนี่ยคนละแบบเลย
โลกาเทียบตัวหนึ่ง
รูปปลาอะไรนะ
หัวเข้า
ปลาครับปลาหมกครับ
อ่า ข้างหลังคนหลัง
นั่นโดนตรงนั้นเลยเดี๋ยว ได้มันตรงนั้น
กิมเหลงนะครับกิมเหลง ปลานี่มันแข็งนะครับหัวหลังเหลืองๆนี่ครับปลา
ไอ้ตัว
รุ่นอยู่รุ่นอยู่ของเรา
โดนไปเลยแต่ว่าแต่เดี๋ยวอ้างเดียวกินเลี้ยงไปเลย แต่ไม่ดีจ้าคุณเชื่อ
ปลาตัวใหญ่นะครับมันดูในกล้องมันดูตัวเล็กนะครับแต่ตัวใหญ่นะครับเท่าขาเลยครับ
โดนไปเลยเหรอเด่นอ้างเดียวมันโดนกลางเดียว รุนไม่เบา รุนเลยไหม รุนแต่แต่เนี้ยเดี๋ยวเลยมันนั่งเรียว โดนกลาง
เดี๋ยวมันต้องติดเองนะครับโค้งนี้ แล้วปลามาแล้วครับปลามาครับยังยังรุ่นอยู่นะครับ
เนี่ยนะเนี่ยโดนนั่งเรียวเดียว
อันนี้หางเดียววะ
เออโดนครับ
อ๋อมันปนใช่ไหม
ผมไม่ได้ท่า โดนไม่ขึ้นเนี่ย โดนตรงนี้เอาไปล่างนะพี่
นี่ครับหางเรียว คนละแบบกับอันนี้แล้วนะครับอันนี้กิมเหลงอันนี้หางเรียว หางเรียวจะแข็งกว่านะครับ ดูนะครับ นี่ครับ กิมเหลงนะครับกิมเหลง มันๆนะครับแบบนี้ สาวปลานะครับ นักชักอวนบอกนะครับ เดี๋ยวให้ดูไซส์ปลานะครับ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับ นะครับเห็นไหมครับก้อนดำๆนั่นคือพายุนะครับก้อนดำๆนั่นนะครับไม่ใช่เกาะนะครับ ตรงนั้นไม่มีเกาะนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ วันนี้แดดไม่ค่อยมีครับฝนล้วนๆ อันนี้เรือวางไซปูนะครับ ปลานะครับปลาครับ กิมเหลงนะครับ ยังรุ่นอยู่
นั่งเรียว
อ๋อหางเลียวนะครับหางเลียวมันไม่ตายนะครับวันนี้ ครับ ขึ้นเรือนะครับ มันแข็งนะครับปลานี้ เคยเห็นมันโดดโดดเกือบชนหัวผมนะครับรอบก่อนปลานี่นะครับ หรือว่าความที่มันแข็งนะครับ ปลามานะครับปลา ปลาหมกกิมเหลงนะครับ หอมกิมเหลงนะครับผมเอาผมเอาเกล็ดใส่กระเป๋าแล้วครับ เกล็ดปลาใส่กระเป๋าก็เป็นเคล็ดครับ อันนี้กิมเหลงนะครับคนละแบบกันนะครับ ปลามาครับปลาครับ คุณสุสาคนหินนะครับวงนี้ เครดิตยกเครดิตให้สุสานะครับ อดีตหน่วยซิลลงกับข้าว ลงกับข้าวทหารครับ
งานความถึกครับความถึกงาน
พันศึกลุมฐานนะครับ นี่ครับหัวเราขาไปนะครับ มันดูในกล้องดูตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปเทียบกับขาสุดท้ายดูนะครับ ดูครับ ดูได้เลยครับใหญ่เท่าขาได้เลยครับ ไม่ลงคลิปหลายวันนี้ไปหยุดพักผ่อนมานะครับสามเดือนได้แล้วครับหยุดไม่ได้มาเลย ปลามาอีกแล้วครับ มันมานะครับแบบนี้ ยังดีนะครับดีกว่าไม่ได้อะไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมานับปลากันนะครับ นี่ครับ จะหมดแล้วบัวคาน นะครับนายไต เครื่องไม่ได้ฉีดน้ำมันครับขึ้นหนิมหมดแล้วครับ ไม่รู้จะติดไหมนะครับหัวคาน ถ้าติดก็ดีนะครับ น่าจะไม่น่าจะติดแล้วนะครับหัวคาน นี่ครับหมดแล้วครับ เชือกมาแล้วครับ อุ้ย
โอ้
กี่ตัวไม่รู้นะครับ
อ่าตัวได้ไหมพี่
เกิน
โอ้ย
ตัวใหญ่ไปแต่ว่า
ที่แปดตัว
พอดีเลยยี่สิบ
อ่า
นะครับ ก็ได้คลิปนะครับ นี่หางเรียวครับ นี่ครับหางเรียว นี่หางเล็กอันนี้หางใหญ่กิมเหลงหางเรียว
นั่น
ไหนตัวนึง
อ่า
อ่าพอได้อยู่ครับเข่งหนึ่ง นี่ประมาณยี่สิบตัวก็ประมาณสี่สิบกว่าโลครับ ขายปลาครับ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ไหลจนมาด้วยเมื่อนั้น
ใช่ละไอ้เรา ว่าดู
ก็ฝนตกเลยล่ะโอ้ยเย็นไหมเว้ย นี่ว่าลูกมาเลย
ไอ้ก้อยไว้ยกไว้มา ยกไว้มาตุ๊ก อ่ะอ่ะเดี๋ยว
นี่ครับพอได้อยู่นะครับ
เจ้า
มีเยอะเท่าไหร่นะครับ
ไม่ไปเบื่อ เอาล่ะล่ะแต่ว่า
เดี๋ยวคนขึ้นมาก่อน
เอา
ไม่ใช่ฉันไม่ขึ้น
เจอป้ายล่ะเรียกกูแต่ว่า เอามุก
ซื้อหา
อืมเจอไปให้เขา
เนี่ยตาซ่านะ
เจอไอ้กู เจอไปให้เขา
ต้องซื้อนะ
อืมเจอต้องเจอเขา ข้าวไม่กินเจีย
น่าไปกินนะครับ
ยังใช่ยัง เนื้อยัง ของงานไข่